สวัสดี นี่อยู่หน้าบ้าน <laughs> พาเดินเที่ยวก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ จริงๆดูนี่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 ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าที่อยู่หน้าบ้านนะคะ มืดตึ๊บนะคะ ดูก้อนเมฆนี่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  ตกอีกแล้วค่ะวันนี้นะ นี่ก็ลงเม็ดแล้วนะนิดๆเนาะ เดี๋ยวพาเดินเที่ยวเนาะ นี่ก็ภูเขา ที่บ้านนะคะภูเขาหน้าบ้านเนาะ นี่พาเดินไปเดินไป อันนี้ก็ถนน ข้างบ้านนะนี่ก็ต้นมะพร้าวหน้าบ้าน มีรถผ่านนะจ๊ะ พาเดินเที่ยวจ้ะ นี่ดูท้องฟ้า มืดทั้งวันนะคะมืดทั้งวันเนี่ยท้องฟ้ามืดทั้งวันนะคะ เนาะ นี่พาเดินเที่ยวชมวิว อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ก็ นี่ภูเขานะ พี่แหม่มเคย ถ่ายให้ครั้งหนึ่งแล้วนะ นี่เนาะพาเดินเที่ยวเด้อ เดินเที่ยวก่อนที่ฝนจะลงตก เดินเที่ยวก่อนที่ฝนจะตกแรงๆเด้อ นะ เนี่ยนี่ข้างบ้านนะ ข้างบ้านเขาก็เปิดไฟละเริ่มมืดแล้ว จริงๆมัน ไม่น่าจะมืดเร็วนะแต่ มันครึ้มฝนไง มันครึ้มฝนนี่เนาะ นี่ภูเขา ภูเขายามเย็นนะ ภูเขายามเย็นเด้อเห็นไหม ชมวิวชมวิวชมวิว ชมวิวนะคะนี่จะพาไปดูภูเขาต้นนี้ ภูเขาลูกนี้ พาดูภูเขา อ๋อ เดินเร็วนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะมืดสักก่อนนะจ๊ะ อ๋อ ไม่รู้จักกันแล้วเหรอ ฮะ ตัวเอง ตัวเอง จำกันไม่ได้แล้วเหรอ ชมวิวนะ ชมวิวหลัง ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเนาะ เออ นี่นะ ชมวิวก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะ หยัง จำบ่ได้ติ ฮะ เงียบ จำบ่ได้ นี่นะ นี่คือภูเขาที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ นี่มายืนอยู่ใกล้ๆ แล้วนะ อันนี้เราจะให้ดูวิวนะ สวยมากเลยนะ เห็นไหม สวยนะ เนี่ย วิวหลังพระอาทิตย์ตกดินนะจ๊ะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงไหม เขียดร้องอีกแล้วเนาะ สวยเนาะ นี่เขาปลูกยางไปแล้วนะ แต่ทีนี้ยางมันยังต้นเล็กอยู่นะคะ บ้านนี้สวยมากๆ สวยจริงๆ วิว พามาดูวิวเนี่ย พูดถึงมันก็สวยจริงๆ นะ พูดถึงนะ ถ้าไม่มีต้นยางเนาะ วิวสวยมากๆ เลยเนาะ เห็นไหม นี่นะ เนี่ยต้นยางนา เห็นไหม ยางนาเนี่ยสูงลิบลิ่วเลย เห็นไหม ยางนานะ นี่เขาเรียกยางนา เนี่ย บ้านหลังเนี้ยสวยมาก หลังเขาโค่นยางเนี่ย ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหม สวยนะ สวยเนาะ พามาดู พาดูวิว พาดูวิว ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ แล้วโน่นน่ะ หลังบ้านก็มีภูเขาเนาะ ภูเขานี่กลางวันสวยมากเลย เห็นไหม สวยไหม พามาดูพระอาทิตย์ตกนะจ๊ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ไม่มีอะไร จุดประสงค์พามาดูพระอาทิตย์ตกดิน ตอนวิวสวยๆ โอเคนะ ขอบคุณนะจ๊ะ ที่เข้ามาดูวิวกับเรานะ ขอบคุณนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ คิดถึงทุกคนเด้อ ยิ่งเงียบๆ นะ คิดถึงใหญ่เลย โอเคจ้า